ออกมา ตายออกว่าได้วันนี้เอา ออกไปแล้วออกว่าได้วันนี้ เอาหัวออกไป เอาวันนี้เอา
เอาออกทำไมลูกใช่ลูกสาวไปนั่นแหละ
ยังว่า
เอามาทิม มาทิมแตะเศร้า
เอาเมียนำเลยครับเนี่ยเอาเมียนำเลย
อันหมาไงถึงมันบ่บ่ยั่งดอกกันเอาไปนั่น มันสิกินมันก็เอาโลดแล้ว
<laughs> มันออกมาได้ในหัวมันค่าเนี่ย
ไปปลดออก
เอาไปน้ำรวจ
เอาเอามันเมียบ้านน้ำเลยนี่
เอาเมียมันก็บ่ยั่งตัวใหญ่อยู่บ้านถึงงำมันมันสี่โตพุ่นน่ะ
<laughs> ผมว่ามันอยากเมียน้ำเด้นี่
แต่ว่าฉี่แตกเงี้ยวเหี้ยเรา ก็มาปล่อยกับแต่แม่นอันนั้นเนาะ ตัวเดียวน้อยๆนึงเอาออกแม่น
มันอยากเมียน้ำมันอยากเมียน้ำ
แต่ว่าฉี่แตกเงี้ยวเหี้ยหรอกคน
โอ้ยว่าฉีดแดงเงี้ยๆดอก
มันอยากออกแห้ง
ไป บัดเข่าบัดเข่าได้
ออกไปคือเขา
ผมว่ามันอยากเมียน้ำ
อยู่เฮียนนั่น